ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะครับนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่ดาวพระเกตุทำการโยกย้ายนะครับจากราศีเมถุนนะครับไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภแล้วก็ไปเจอกับดาวมฤตยูนะมฤตยูแปลว่าภัยอาเพศ ดาวพระเกตุแปลว่าวุ่นวายนะครับวุ่นวายกับภัยอาเพศเจอกันก็อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับมีปัญหานะครับนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะตั้งแต่วันที่13กันยา ไปจนถึงวันที่9พฤศจิกากินระยะเวลา2เดือนหรือ60วันนะครับแล้วเกิดเรื่องอะไรนะครับกับชาวราศีมีนนะครับนะก็แน่นอนครับโดนบูลลี่ฮะ โดนบูลลี่โดนใส่ร้ายโดนหักหลัง โดนเพื่อนไม่หวังดีนะครับโดนสังคมรุมรังแกโดนประมาณทัวร์ลง นะฮะในกรณีที่คุณมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีนะ คุณต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีมีนจะเป็นช่วงที่ชื่อเสียงดังพ้อย นะฮะจะเป็นช่วงที่ไม่ได้รับการตอบรับสนับสนุนทำอะไรก็ผิดพูดผิดและยิ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงพูดผิดปุ๊บทัวร์ลงเลย นะครับทัวร์ลงทันทีจอดหน้าบ้านเต็มเลยนะครับสำหรับคนที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นอินฟูดารา นะครับผู้ที่มีคนรู้จักคุณจะต้องระมัดระวังในการพูดในการคิดในการพาดพิงคนอื่นนะครับในการที่จะทำอะไรไงต้องมีจิตวิทยานิดหนึ่งนะครับต้องมองในลักษณะของความต้องการนะครับของสังคมนะครับบางครั้งข้อเท็จจริง มันสู้กระแสไม่ได้ นะข้อเท็จจริงบางเรื่องเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาสู้กระแสที่เขาต้องการไม่ได้ นะครับนะคุณไปพูดอะไรที่มันฝางกระแสเขาอะนะต่อให้มันเป็นข้อเท็จจริงที่มันถูกก็เหอะเขาเรียกมันถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจ มันเป็นประมาณนี้มันไม่ได้ให้คุณมันไม่ได้ให้คุณกับคนนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะต้องไหลตามน้ำนะครับเป็นลักษณะของจะเป็นแกะขาวหรือแกะดำในหมู่อะไรไม่ได้คุณต้องเป็นไผ่ลู่ลมอย่างเดียวนะใครเป็นอะไรยังไงจะยังไงไม่รู้นะฉันขอไปของฉันก่อนนะพยายามอย่ายุ่งเรื่องคนอื่น นะพยายามอย่าไปทำอะไรให้มัน ขัดเคืองหัวจิตหัวใจนะครับยิ่งมิตรสหายยิ่งเพื่อนฝูงต้องระมัดระวังและอะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบกระเทือนคนหมู่มากคุณต้องระมัดระวังนะครับต้องรักษาเลี้ยงจิตน้ำใจเพื่อนฝูงมิตรสหายพี่น้องท้องเดียวกันนะมันมีเกณฑ์ที่มันจะเลิกคบมันมีเกณฑ์ที่มันจะผิดใจมันทำให้เกิดความแค้นจนเงาไม่เหยียบ ประมาณนั้นเลยนะจนลูกบวชก็ยังไม่คุยด้วยเพราะอะไรเพราะไปแสดงผลในเรือนสหชะในราศีพฤษภ นะครับและดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับและท่านก็เป็นดาวเพื่อนหรือสังคมนะเพราะฉะนั้นราศีมีนจะพูดจะทำจะคิดในช่วงนี้ นะครับต้องถนอมน้ำใจนะความแรงของคุณ 100% ให้ลดมาสักครึ่งหนึ่งหรือให้มันเบากว่านั้นก็ได้เน้นจากแต่เป็นผู้ที่ได้รับกลายเป็นผู้ให้บ้างเสียสละบ้าง นะเสียสละความรู้สึกบ้าง นะครับมีความเมตตามากๆแล้วคุณจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับชาวราศีมีนเป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์ที่จะเข้าใจผิดกับคนรอบข้างนะจะเป็นช่วงที่หงุดหงิดกับคนรอบข้างเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู แล้วเรามาระวังการเดินทางการขับรถขับลานะครับถ้าท่านใดที่ขับรถไวๆก็ต้องเอาให้มันเบาๆหน่อยนะครับและพยายามอย่าประมาทนะครับในการขับรถขับลากลางค่ำกลางคืนก็ต้องระมัดระวังด้วยความที่มฤตยูดาวพระเกตุแสดงในเรือนสหชาติเรือนสหชาติยังหมายถึงการเดินทางในเมื่อการเดินทางมันมีปัญหาก็มีเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวราศีมีนก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าในเมื่อมันมีปัญหาขอองค์พ่อช่วยแนะนำนิดนึงไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพช่วยแนะนำลูกนิดหนึ่งนะฮะว่าจะทำอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนฝูงจะได้รักใคร่กันนะครับเอาละนะครับ72เป็นไพ่ระทมทุกข์เป็นไพ่ทุกข์เป็นไพ่เศร้าโศกเสียใจอะไรที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ เพื่อนฝูงพี่น้องผิดหวังเสียใจคุณอย่าไปทำนะครับอย่าไปหักหลังเขาอย่าไป ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เราเป็นคนที่คบไม่ได้นะครับนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังแล้วเข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิดแบบไหนเข้าใจผิดเข้าไปถึงจิตใจเลย หัวจิตหัวใจเลยคุณโดนถึงขนาดนั้นเลยนะทำให้คุณเศร้าโศกเสียใจผิดหวังมากนะครับแล้วก็ ปัญหาหลักเลยนะครับส่วนใหญ่มันจะเกิดจากในเรื่องของ การแย่งชิงผลประโยชน์กันนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนฝูงหรือสังคมอ่ะเลิกลาเลิกคบกันนะครับด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะที่แปลว่ารับผลประโยชน์โอกาสต่างๆดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแปลว่าความพึงพอใจหรือโอกาสหรือความโชคดีนะครับหรือสิ่งใหม่ๆนะครับหรือการริเริ่มอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นสาเหตุนะครับก็อิจฉานั่นแหละมันมีเกณฑ์เขาอิจฉาเราหรือเราอิจฉาเขาได้หมดเลยนะถ้ามีคำว่าหน้าที่การงานตำแหน่งผลประโยชน์รายได้ผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับถ้าร่วมกันได้ก็ให้ร่วมและคุยในเรื่องของผลประโยชน์ให้ชัดเจนถ้าร่วมไม่ได้ก็ต้องดูแววตาสีหน้าดูการกระทำเพราะบางอย่างมันมีได้แค่หนึ่งเดียวมันไม่สามารถแบ่งปันกันได้คุณก็จะต้องรู้ให้เท่าทันนะครับคุณถึงจะ เขาเรียกว่าอยู่อย่างปลอดภัย นะครับแต่อะไรที่มันร่วมกันได้แบ่งกันได้แจกกันได้ก็ไม่มีปัญหานะครับก็คุยนะด้วยไพ่ใบนี้ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วแล้ว มันทำอะไรไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องเลิกลากันหรือมันมีปัญหากันก็ขอให้คุณยึดหลักอุเบกขา นะครับก็คือ ก็ต้องปล่อยวางอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ